แกยังตอบไม่ได้เลย แถมนะ แกยังมากระซิบเครือข่ายเดือนตุลาว่า ถ้าอยากรู้ความจริง ก็สกายไปถามอาจารย์ใจอึ้งภากรที่อังกฤษ แล้วปีนี้ ก็มีไอ้พวกเด็กห่ำๆไอ้กลุ่มประกายไฟอ่ะ มันมาแสดงละครแขวนคอ ใช้สนามฟุตบอล จำลองเหตุการณ์ขึ้นมา มันคิดจะปลูกผีนิรพลขึ้นมาหรือยังไง
ยังไม่รู้เลย ว่าจะมีใครอยู่กับพวกมันคืนนี้มั่ง แต่ว่า พวกเจ้า อยากรู้กันจริงๆเลย ว่าใครเป็นคนฆ่านักศึกษา แน่ใจเหรอ ว่าคนบางคนในห้องเนี้ยมันจะรับได้ ว่าไอ้พวกที่รับไม่ได้ มันก็คงจะไม่มางานนี้หรอก เพราะว่ามันเนี่ยออกแถลงการณ์มาแล้วว่าจะไม่ร่วมจัดกับไอ้พวกนี้ ได้ ถ้าพวกเองอยากรู้ ว่าใครเป็นคนฆ่านักศึกษา ข้าจะบอกให้ ตามเล็บติดกันอีก คนที่ฆ่านักศึกษาก็คือ คือ คือ
ทำไม ทำไมเจ้าบอกไม่ได้
เพราะว่ามันมีองครักษ์ หนึ่งร้อยสิบสองคนคอยปกป้องมันตลอด
ฮะ องครักษ์ร้อยสิบสอง
ใช่ ไอ้พวกนี้แหละ มันร้ายกาจกว่าคนสั่งฆ่าซะเอง ตราบใดที่พวกเจ้า ยังจำกัดกำจัดไอ้องครักษ์หนึ่งร้อยสิบสองคนไม่ได้ ก็อย่าหวังเลยว่าจะรู้ว่าใครเป็นคนฆ่านักศึกษา เราต้องอยู่ในวังวนของความผิดตลอดไปเหรอเนี่ย ใช่ พวกแกทุกคน ต้องได้รับผลกรรม ที่พวกแกได้ทำเอาไว้ ไอ้พวกเพื่อนทรยศ แกลืมไปแล้วเหรอ ว่าใครฆ่าฉัน หรือว่า อำนาจเงิน อำนาจลาภยศมันทำให้พวกแกลืม ระวังนะ ระวังเอาไว้ฉันจะตามไปหลอกไปหลอนแกให้รู้จักจบจักสิ้น หัวใจของแกทำด้วยอะไร ทำไมแกถึงได้ลืม ว่าใครฆ่าฉัน ทำไมแกถึงได้ลืม ว่าใครฆ่าเพื่อนแก ทำเป็นโยนความผิดให้ไอ้แน่นอน เฮ้ย ไปตั้งเพจเฟซบุ๊กอาศัยชื่อพรรคแล้วก็ตอบหาเหวอะไรไม่ได้ ผลกรรมจะตามสนองพวกแกทุกคนแม้แต่แก นางทะเบียนแดง แกอย่าหวังเลยว่า จะได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรม ไม่จริง ไม่จริง เดี๋ยวตายแล้ว พวกแกที่เหลือก็เหมือนกัน อย่ามัวแต่หาคำตอบ ว่าใครเป็นคนฆ่านักศึกษา เพราะพวกแกเองก็รู้คำตอบดีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่พวกแก ต้องตระหนักและให้ความสำคัญมากๆก็คือ จะต้องหยุด การเข่นฆ่าคนที่คิดแตกต่างจากพวกแกต่างหาก ไม่เช่นนั้น การเข่นฆ่าคนที่คิดแตกต่างก็จะวนเวียนเกิดขึ้นในประเทศไทยไม่รู้จักจบจากสิ้น หยุดยั้งวิญญาณของอคติให้ได้ หยุดยั้งวิญญาณของมันให้ได้ ถอนทำไมอีก รู้ไหมทำไมถึงต้องหยุดยั้งวิญญาณของมัน เพื่อที่จะให้ วีรชน นักศึกษาที่ตายเมื่อหกตุลา วิญญาณของไพร่ วิญญาณของกบฏวิญญาณกรรมกรชาวนาที่ขึ้นมาต่อสู้เรียกร้องความเป็นธรรมและสิทธิเสรีภาพของเขา จะได้ไม่สูญเปล่า จำไว้
เอ้า มันไปใส่เบิดแล้ว มันหายไปใส่กันเบิดแล้วอ่ะ เอ้า อุโมงค์มันคือพังแท้ โอ้ มันสร้างมานานแล้วอุโมงค์เนี่ย สร้างไปสร้างมา สุดท้ายมันก็เป็นแค่ท่อน้ำทีนี้ มันไม่ใช่อุโมงค์ที่สะสมเอาอาวุธอะไรเลย มันผุขึ้นทั้งนั้น เรื่องพันนี้มันไม่มีหรอกที่นี่ มันมีแต่นักต่อสู้ มันมีแต่นักต่อสู้ เฮ้ย เฮ้ย กูก็ตายแล้วนี่หว่า ไปแล้ว
ขอบคุณประกายไฟการละครมากเลยนะคะ ก็ แน่นอนว่าจัดกันเต็มซะอย่างนี้เราจะต้องสัมภาษณ์กันบ้างนิดหน่อยนะคะ
ครับสำหรับประกายไฟการละครนะครับ มีคำถามมาจาก ข้างล่างเลยนะครับ จากผู้ชมนะครับ ถามว่าอุโมงค์ตึกโดมนะครับ เชื่อมโยงกับต้นฉบับอย่างไรครับ เพราะว่าคนที่นี่คงไม่ได้ไปดูต้นฉบับของหนังเรื่องนี้ครับ
ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีความเชื่อมโยง
มีมามาริโอเมาเลอร์ แล้วก็มันก็เป็นเรื่องของการการพูดความจริงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าความจริงที่เราพูดมันอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ความจริงที่ที่ใครบางคนอยากจะได้ยิน ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะสัมภาษณ์ไปไปมากกว่านี้นะคะ เนื่องจากประกายไฟนะคะ ก็ เป็นเป็นประกายไฟนะคะไอการทำละครเรื่องนี้ขึ้นมาได้ก็เพราะว่าเราได้รับงบประมาณเงินหยอดกล่องบริจาคจากพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เราก็ยังคงคอนเซปต์เดิมค่ะ เดินกล่องรับบริจาคนะคะ แต่ว่าขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนมากนะคะที่ที่เป็นส่วนหนึ่งในการให้ทำให้เรา ได้ได้ทำละคร ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ซ้อมกับเวที ไม่ได้เซตเครื่องเสียง ไม่ได้เซตไฟ ไม่ได้เซตอะไรเลยนะคะ เพราะว่าของแค้นเขาเต็มเวทีไปแล้ว นะคะ แต่ว่าขอบคุณพ่อแม่พี่น้องมาก แล้วก็อยากจะรู้ว่า เต็มอิ่มแล้วก็พอใจกันขนาดไหน ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับสำหรับ สำหรับผู้ชมที่ติดใจนะครับพรุ่งนี้ยังมีการแสดงของละครละครของประกายไฟนะครับ อีกหนึ่งการแสดงนะครับ อยากให้แนะนำเลยครับ
ค่ะเอ่อหลังจากคืนนี้นะคะ เราจะมาร่วมกิจกรรมก่อนอรุณจะร่วงนะคะ ตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปนะคะ